สวัสดีครับ พบกับ Channel TDSLOTH วันนี้เรามาอยู่กันใน EP ที่ 114 แล้ว ก็เป็นเช้า OTC อีกเช่นเคยนะ ช่วงตี 5นะครับ กราฟก็โอเคเลยนะ วิ่งชนแนวแล้วก็มีการดีดกลับของราคานะครับ GU ตอนนี้เทสแนวต้านนะครับ มีการ reject ของแรงขายนะครับ ด้านบนนะ แนวนี้ก็มีเส้น grid เช่นเคยนะครับ แนวไหนที่มีเส้น grid นี่แรงนี่จะเยอะนะครับ กับตัวแรงเลย รอเขาอาจจะปิดเป็นโดจิเนื้อเทียนเล็กๆนะครับ ปิดใกล้ๆแนวต้านก็อาจจะมีโอกาสเข้าออเดอร์ได้นะครับ โอเค ออเดอร์ขึ้นมาชนเส้น grid นะครับ มีอาการ reject เล็กน้อยนะ ผมกดเข้าไปแล้วนะครับกราฟวิ่งลงมาข้างล่างแล้วนะ ก็ชิวๆนะ ออเดอร์แรก ตามรูปแบบ Basic Rejection นะครับ สังเกตได้ว่าระยะของกราฟจากแนวเดิมก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ทำไมถึงมั่นใจก็คือเทรนเขาวิ่งเป็น sideway เนาะ low กับ high เท่ากันนะครับ มาดูที่ EUR GBP ตอนนี้ลงมา test แนวรับสำคัญนะครับ เกิดแท่งยืนยันก่อนหน้านะ แท่งออเดอร์ก็เปิดแท่งบนแนวนะครับ มีการลงมา test เส้นแนวรับเส้นที่2นะ ลึกเหมือนกันนะครับ ลงมารับแรงซื้อต่ำกว่าปลายไส้แท่งยืนยันก่อนหน้านะ ความเสี่ยงเนี่ย แท่งยืนยันก่อนหน้ารับแรงขายจากแนวต้านนะครับ ใกล้กับแนวรับ แนว2แนวใกล้กันนี่เสี่ยงมากเลยนะครับ เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกแรงขายกด แนวรับนี้อาจจะเอาไม่อยู่เนาะ ลงมารับแรงซื้อต่ำมากเลยครับโอ้โห เกือบแพ้เลยนะครับ หวุดหวิดไปแบบโชคดีมากเลยนะครับ ออเดอร์ดีดกลับมาช่วงวิสุดท้ายนะ ปิดเสมอนะครับ โชคดีมากๆเลยจริงๆถ้ากดได้ราคาดีกว่านี้หน่อยอาจจะชนะได้นะครับ แต่ว่าไม่แพ้ก็ดีแล้วครับคู่อื่นก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับ ตอนนี้ EG ก็หลุดลงมาแล้วเนาะ มาดูว่าจะมีแนวรับถัดไปตรงไหนอีก มีแนวโดจินำทางขึ้นนะครับ มี PA ด้วย มีการทดสอบหลายครั้งแล้วไม่ผ่านนะ จะเรียกว่าแนวแข็งแรงก็ได้ แนวสำคัญก็ได้นะครับ เป็นแนวรับที่ถัดลงมาจากแนวเดิมที่เข้าออเดอร์ไป มีการยืนยันแนวด้วยแท่งก่อนหน้านะ ผมรอแท่งนี้เขาลงมารับแรง มีการ reject อย่างรุนแรงเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเขาเปิดแท่งบนเส้นกริดเนาะ แนวไหนมีเส้นกริดนี่ผมใส่เต็มเหนียวครับ ผมไม่มีกักเลย <laughs> มั่นใจมาก แรงซื้อเข้าแล้วนะ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นออเดอร์สุดท้ายหรือเปล่า ลุ้นหนักมากเลยนะครับตอนนี้ โอเคก็ win ไปนะครับ Take Profit 2 ออเดอร์นะ ก็เป็นการสวนเทรนนะครับที่แนวรับ อีกแท่งนึงแท่งถัดมาก็น่ากดนะ แต่ว่าพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแพ้เอาเขาลงมาไหม ลงมาในแนวนะ หมดเวลาแล้วก็ไม่ได้มีการ reject ของแรงซื้อในช่วงสุดท้ายด้วย อาจจะมองว่าแนวนี้ก็ถูกทดสอบบ่อยไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ทำผลงานได้ดีเนาะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ